สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงข่าว Microsoft บ้างนะครับ Microsoft เตรียมตัวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Surface Book สาม และ Surface Book Go สอง เริ่มวางจำหน่ายวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับ ซึ่งสามารถ Pre-order ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในต่างประเทศนะครับ ส่วนประเทศไทยยังไม่มีการประกาศออกมานะครับ ว่าจะวางขายวันไหน Surface Go นะครับ Book สาม รุ่นต่อยอดจากรุ่น สอง คราวนี้มาพร้อมทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ มีขนาด สิบสามจุดห้า นิ้ว และ สิบห้า นิ้ว ยังคงมีดีไซน์คล้ายเดิมนะครับกับรุ่นก่อน แต่เพิ่มเติมคือ Microsoft เนี่ยให้คำยืนยันว่าจะแรงกว่าเดิม แรงกว่ารุ่น สอง อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ Intel Gen สิบ ด้วย ทั้ง ไอ ห้า และ ไอ เจ็ด สามารถเลือกการ์ดประมวลผลภายในตามต้องการได้ มาพร้อมกับแรม สามสิบสอง จิก และพื้นที่เก็บความจำ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู สองสองแปดศูนย์ หนึ่ง เทราไบต์ถึง สอง เทราไบต์เลยทีเดียว ในรุ่น สิบสามจุดห้า นิ้วนะครับจะมาอยู่ สอง แบบ มี Gen สิบ Core ไอ ห้า อันนี้จะเป็น Intel Elite Plus ราคาประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท และ Intel Gen สิบ ไอ ห้า อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นตัว NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Max Q Module นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ส่วนรุ่น สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น Gen สิบ เหมือนกัน Core ไอ เจ็ด อันนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti เลยครับ ตัวแรงเลยตัวนี้ ราคาประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท และ Gen สิบ อีกตัวหนึ่งเป็น ไอ เจ็ด Quadro อาร์ ที เอ็กซ์ สามพัน นะครับ ตัวนี้ราคาแพงมาก ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท ทั้งคู่นี้นะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type A สอง ช่อง และ ยู เอส บี Type C หนึ่ง พอร์ตนะครับ ช่องอ่าน เอส ดี card ยู เอช เอส ไอ ไอ และรองรับ Surface Connect Port นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่ง Surface Go สอง อันนี้เป็นแท็บเล็ต พี ซี รุ่นที่ สอง จาก Microsoft นะครับ มาด้วยกันทั้งหมด สี่ โมเด็ม พร้อมขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้นเป็น สิบจุดห้า นิ้วนะครับ อัตราส่วนยังคงอยู่ที่ สามจุดสอง เหมือนเดิม ซึ่ง Microsoft บอกว่าตัวรุ่นเริ่มต้นนี้จะแรงกว่า Surface Go ตัวแรกถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย และแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สิบ ชั่วโมง ซึ่งมีอะไรบ้างติดตามนะครับ ตัวแรกจะเป็น Intel Pentium Gold ตัวนี้ให้แรมมา สี่ ความจุ หกสิบสี่ จิก ราคาประมาณ หมื่นสามพัน และตัวที่ สอง เป็น Intel Pentium Gold อันนี้แรม แปด นะครับ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก เอส เอส ดี ด้วย อันนี้ราคาประมาณ หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับ และถ้าเป็นตัว แอล ที เอ็กซ์ จะ สองหมื่นสามพันหกร้อย บาท ส่วน Intel Core เอ็ม สาม อันนี้ให้แรมมา แปด ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอส เอส ดี ราคา สองหมื่นสี่พัน และ Intel Core เอ็ม สาม แรม แปด ความจุ สองร้อยห้าสิบหก เอส เอส ดี ราคาประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท โดยตัวเครื่องนะครับจะมาพร้อมกับพอร์ต Type C พอร์ตเดียวเลย และช่องอ่านการ์ด Memory เอส ดี และรองรับ Surface Connect Port นะครับ พร้อมยังวางขายเคสและด้วย Surface Go Thai Cover แยกกับตัวเครื่องในราคา สามพันสองร้อย บาท โดย Microsoft นะครับยังคงเปิดตัว Surface Dot สอง สำหรับการใช้งาน Surface Book สาม ช่วยในเรื่อง Fast Charge นะครับที่เร็วขึ้น และยังรองรับการเชื่อมต่อจอภายนอกอีก สอง จอ ให้ความละเอียด สี่ เค หกสิบ เฟรมด้วยนะครับต่อจอนอก และยังใช้งาน ยู เอส บี Type C ทั้งหมด สี่ พอร์ต ราคาจะอยู่ประมาณ แปดพันสี่ร้อย บาท เริ่มวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดจากเรา ถ้าเพื่อนๆชอบรบกวนฝากกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ